สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูศึกดวล ศึกดวล ปีศาจ อยู่ไสล่ะข้อย ข้อยอยู่ไสล่ะ นี่เด้ ข้อยเข้ารอบ ข้อยเข้ารอบ สามสิบสองทีม <laughs> เทื่อแรก เทื่อแรกนะ เทื่อแรกนะ อันนี้คือได้เข้ามาวะ รอบ สามสิบสองทีม แต่ก็แพ้คือเก่าแล้ววะ นี่ดิ แพ้จั่งใดวะ โอ้ สิบล้านพู้นเนาะ ของเจ้าของเจ็ดล้านหนึ่ง รับของก่อน เอา มาเบิ่งศึกแห่งทวยเทพ เซิร์ฟ สี่หกหนึ่ง ไป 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 เดี๋ยวลดสปีดกัน เอาจะคูณสอง คูณสอง เปิด เปิดก่อนนี่ แซดวะ ฝังสีเงาเหลาสีทิศ โซซาโซซาโซซา ตูม ว่าเอ้ย สามล้านห้า เกียววินไล่เตะ ด้วงอสุราคาบุตู ระวังข้างพังพินาศ อาวุธสามดาวตัวนี้ <laughs> ต่างกันกับ อาวุธสามดาวนี่ต่างกันกับ กับ กับโกเคซึอย่างหลายเลย ตึงโต๊ะ ตูม สำนั้นล่ะ โกเคซึ เอฟเฟกต์ห้าบาทสิบบาท เบิ่งดวงแหน่ เอฟเฟกต์งามว่าซั่นหนึ่ง โอนเกียววินสตันไปสาม ดวงไล่โจมตี ตึงตังตึงตังสั่น ตูม ล้านสี่ ก็ตีค่อยๆแหละโอ้ ตีค่อยแล้ววะ โอ้ อาวุธสามดาว ต้องนำจากเกริวกันซุป มันก็ชนะแล้วเนาะ มีทั้งนกไฟฟีนิกซ์ โกเคสึ แสฟ้าทลายภูผา เต้าปู๊ย สาวเก่าลาน ระวังข้างพังพินาศ ดวงไล่โจมตี ตูม อาวุธสามดาว เกริวอันติมาก อาวุธสองดาว ด้วงอันติไล่อันติอีก โชะชะโชะชะโชะชะตูมกับว่าท่านแล้วดวง ดวงมันต้องเปิดก่อนแหม ถ้าดวงเปิดก่อนสิโอเคอยู่ แดงสนามแดงบิด มาแล้ว พวกนี้เนาะจักกีกี้จักกับโบลอดเอ้ย จักกีกี้ของโบลอดจักอีกาของโกเคซึ อ้ายสิไปชนะเทิงนกไฟฟินิกซ์อีก เออมาล่างแหลกวะ ดวงไล่โจมตีโอ้ยสามล้านสอง ไล่เตะสี่แสน โกเคซึแซ่ฟาดทลายภูผาตูมโอ้ยหาสิบหกล้าน <laughs> อย่าเตะแห้งโพด อันนี้ไอ อันดับสองของเซิร์ฟด้วยนี่ไอคนที่ชนะนี่ อันดับสองของเซิร์ฟ พลังเท่าไหร่วะเบิ่งบางยาเนี่ยมันสามสิบกว่าล้านบ่ ดวงไล่ ดวงไล่โจมตี ไล่ ไล่โจมตีอย่างเดียวเลยดวง นี่แล้วอาวุธสามดาว เก้าล้านสาม <laughs> แต่โกเคซื้อนี่เตะ เตะหาสิบกว่าล้านนี่ที่มันจังคัก สี่สิบสองล้าน ระเบิด อ๋อ ที่นั่นแสดง
จากลานจอดมอเตอร์ไบค์พนักงาน ว สิบสี่ ยี่สิบห้า พ่วงห้า สองสถานีครับ
โอ้ยมาอีกแล้ว วอสองวอแปดครับ แสดงว่าไอ้อีกาของโกเคเซนี่รับแรงกระแทกก่อน แล้วค่อยเป็นกิกกี้ของโบลอด โซนนี้ก็แห้งไงดิโซนนี้ก็เลย โอ้ย ว่าแล้วว่าอัดคลิปยามไหนแมนโหลด พนักงานออกยามนั้น ตรงสร้างตรงสร้าง คืนซุปเปอร์อาวุธสามดาว หกล้านหนึ่ง ดวงนะบัดนี้ นกไฟฟินิกซ์ กินโลก <laughs> ถึง ถึงดวงสะท้อน ดวงไล่อันติ ทุบเพื่อนไปอีกสองล้านเก้าเอ้า โอ้ย ตูม บ่มีเสียงอยู่เนาะ เมื่อบ่มีเสียง ถังสีเงาเหลาสีทิศทุกทั้งจังโชหกล้านห้า โลอมตะ ฮีโร่มันบ่สู้ฝั่งนี้เนาะ คือว่าแล้วของเขา อันนั้นเนาะ อันดับสองของเซิร์ฟพุ่นเว้ย สิบเก้าล้านเตะ <laughs> สิบเก้าล้านเตะไปตัวเดียวของเจ้าของเตะล้านเก้า โอเคซื้อเจ้าของ อันติอีกตืดอาวุธสามดาว กระหน่ำทั้งทีม เขามีลูกไฟปะ เสฟาดทลายภูเขาตูมตูมตูมยี่สิบหกล้าน ดวงไล่โจมตีจงจางจงจางจงจาง เกือบตาย ดวงอันตีอีก ดวง ดวงต้องใส่ความเร็วไหมต้องใส่ความเร็วให้มันเลือดเลือดเลือดแล้วก็ความเร็ว บ่ถ้ามันแพ้เขาตัว สะท้อนตาย ตายกันซะฟินิกว่า ตราบใดที่ยังมีเพื่อนอยู่ในทีมข้าก็เกิดใหม่ได้ตลอดว้าวเจ็ดล้านห้า เกินไป <laughs> ถึงสะท้อน ถึงสะท้อนกองอ้อเนาะ สี่ล้านสะท้อนไปอีก ตูม โกเคสึ ตูมตูม ตูม กองอ้อเนาะโกเคสึกันเลย โบลอสอันติ ขึ้นซุปเปอร์ถล่มดวงดาวตูมสองล้านเก้าบอตายสะท้อนอีกสิบเจ็ดล้าน ล้านเจ็ดบ่หรือสิบเจ็ดล้าน อันตีไปอีกกระนำทั้งทีมนกไฟฟินิกซ์เกิดมาใหม่ จิก นกจิก ไม่ย้อนนกเลยไก่น้อย ไก่น้อยไล่ตอด มาเดี๋ยวจอดเกิดมาใหม่อีก ตูม บ่ตาย โอ้ย อึดถึกทน อึดถึกทนขนาด ชงช้าง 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 หกล้าน อ่า ตัว <laughs> ถึงก็เบิร์ตาย ถึงเลยสะท้อนตาย ตูม หกเทิร์นแล้ว สะท้อนอีก สี่ล้านเจ็ดวะ สิบ <laughs> ยี่สิบล้าน โอ้ สะท้อน สะท้อนเท่าไหร่นะ สะท้อนยี่สิบล้านวะ หรือว่าสองร้อย บ่ฮอดดอก ก็เป็นอันดับสองของเซิร์ฟ ได้แชมป์ไป นี่ครับเบิ่งนะ อันดับสองของเซิร์ฟข่อยเลยนะ อันดับสองของเซิร์ฟ Z สามสิบแปดล้าน อันดับหนึ่ง สี่สิบล้าน เกริวดวง อ๋อ นี่บ่มีตัวนี้ บ่ไอ้บ่ไอ้บ่มีโกเคสึตัวนี้ ไม่มีโกเคสึ แต่ว่ามีคิง มีคิง มี โอ้ หาดาวหมดเลย พี่แต่นี่เนาะ เกริวนี่ เกริวนี่เอา บ่ได้อาวุธสามดาว นี่คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟ อ๋อ ที่สองของลานประลองวะหั่นนะ ผู้ใดที่หนึ่งวะ อ้าว ที่หนึ่ง นี่ดิ กระบองเหล็กบ่ ใช่กระบองเหล็ก กระบองเหล็กแล้วก็ให้กาโร่ไล่เกาบ่ แต่ว่ากาโร่นี่แน่นอนอยู่เด้ พี วี พี ตัวใดติดโล่นี่มันไล่เก่านี่ อ๋อ กาโร่นี่มัน กาโร่อันดับสองนี่ บ่ได้สามดาวตัวนี้ ขี้เท่าใดวะ อัตราคริติคอลสามสิบ เอ้า ไม่ใช่น้อยแต่วะ จะโจมตีโจมตีตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ แห่งเซิร์ฟ นี่คือเซิร์ฟ สี่หกหนึ่ง ครับ